สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับ วันนี้เราได้เล่นนาคอสกันแล้ว แต่วันนี้เรามาเล่นใน ไอ ดี ลองนะฮะ ก่อนจะได้เล่นเล่นไปกี่เกมนะ ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ มี ไอ ดี RoV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบ บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้น นึกเยอะเยอะมากไม่ได้เล่นสักที เราได้เล่นกันแล้วขอโชว์หน่อยละกันเกมนี้ อะไรฟาร์มตูเลนนะ ตูเลนฟาร์มอย่างนั้นเหรอยี่สิบเจ็ดวิสไลด์ลืมสเต็ปนาคอยหมดแล้วมั้งตอนเนี้ยคือโดนแบนอะไรกันขนาดนั้น นี่คุณก็แบนเยอะเกินไป ตัวไม่ได้เก่งเลยจริงๆนะ ทำได้อย่ายืนลูก ผมสอนได้แพนด้านะ คุณอย่ายืนได้เปล่า อืม
ไม่โดน
อืมมีคนมาโป๊กโป๊กในพุ่ม <laughs> อืมอืมอืม มาคลิปกันด้วยก็ดีนะ ให้โดดไม่ไป ช่องนาคอไม่ได้เล่นเลยนาคอ เฮ้ยเฟิร์สปัดอะไรนะ พนาดออกหรือเปล่าไม่ใช่หรอก ตรงกลางเลยเหรอเฮ้ยลำ ลำโกโก้ ข้างล่างไปกันเยอะแล้วถอยมาเร็วเพื่อนๆสู้ไม่ได้หรอกจริงๆ โอ้ละลายกลายเป็นน้ำ ละลายไปอีกตัว
อืม
ละลายเละเทะหมด แพนด้ามึงยืนตรงนี้อีกแล้วนะมุมเนี้ย อย่ายืนเพื่อน อย่ายืนจะได้ไหม ขอได้ไหมเนี่ยคองอ่ะ ฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะฮะ เพื่อนเราไปกันไปสามตัว ข้างล่างเป็นไงฮะ ไหวหรือไม่เดี๋ยวเราแบกเองเกมนี้ มาแล้ว เฮ้ยตายไม่โดน
อ๋อ
โอ้โห มันโดดออกไปได้ ไม่เป็นไรกลับมาฟาร์มก่อน ตายไหมเนี่ยแพนด้าอ้าวจะไปรอดเหรอ รอดปะ ทุเรนจะยิงอันตีทุเรนจะยิงอันตี ขึ้นไปขึ้นไปเร็วขึ้นไป เธอระวังเออร์ลนะ เออร์ลกดอันตีไปแล้วเด้อเอามันได้ มี flicker ด้วยเหรอ คิดว่าจะรอดหรือเปล่า ยิงอันตีเข้ามา skill ปุ๊บตายเรียบร้อย <laughs> ผมก็ยาวยาวอือ ปะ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 ฟาร์มฟาร์มฟาร์มอยู่เร็ว
โอ๊ย
เฮ้ยเยอะไหม เยอะ ไปไปเอาคิวด้านบนก่อนดีกว่า คิวด้านบนนี่มันน่านัก เฮ้ยใครมันลำอยู่ตรงกลางลำโกโก้ ตายซะ ไม่ตายด้วยเอื้อ ตายไปซะทุเรนตายทีตายที ไปแล้วนี่แหละพลังนาคอสจำไว้นะไอ้หนุ่ม
ไปแล้วไป
มาแล้ว ฟาร์มคีป อ้าวเอสุไม่ตายเหรอโดนโดนสามวิโดนแน่ สามวิโดนนะถ้าไม่กลับอ่ะสามวิโดน อ่าทูเรนเอ้ยไม่ใช่ฟอเรน อย่างเอ้ย งัดไป มันยังไม่ตายนะ เออ แล้วด้านบน <laughs> ด้านบอกกูไม่การก็ได้ป้อมอ่ะ เสียแข็งเลยฮะ ในการกลางให้การกลางให้ เอามัน ไปแล้วหนึ่งตัว โอ้เจ็บกันนะเนี่ย เฮ้ย ทุเรนจะมาอันตรี แล้วด้านซ้ายโดนดันไกลยังไง <laughs> โดนดันมาไกลมาก เสียหมดแล้วมั้งป้อมบ๊อบบงบ๊อบบูเนี่ยเรียบร้อยเสียเบิร์ด ดันเลนซ้ายก่อนอันนี้เหลือเท่าไหร่ โอ้ห้าสิบแปดวิเลยนะ ตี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 เอาตายนะ นี่ไงตายนะตายนะได้บูคืนได้บูคืนนะ เรียบร้อยด้านล่างโอ้โหเอาขนาดนั้นเลย เราต้องไปช่วยเพื่อนก่อน เอาฟลอเรนติโน่แล้วไปไหนของมันวะน่ะ นี่ไง นี่ไง ตีตี ฮึบเอ้ยผมจะไม่สไลด์เข้าป้อมนะเมื่อกี้ถ้าสไลด์เข้าป้อมก็คือตาย อึบอึบอึบอาดาอาดาจะกดอติอาดา ไอ้มันจะไอ้มันจะตายเลย กลับบ้านดีกว่า เมื่อกี้เกือบได้อีกนิดแล้ว เสียดายจุย โอ้โห โอ้โหมันยิงธรรมดา กลับบ้านก็ได้ ได้โดนลำ เปี้ยงเฮ้ยโซโลบังให้ ตายได้เนี่ยเอ้ย เฮ้ย ได้ป้อมแล้ว โหดูเรื่องมันดิ เฮ้ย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  เจ็บเยอะเนี่ยเอ้ยอึ๊บ อ่าอ่าอ่า เห็นเออรอบบ้านแถวเนี้ย โอ้ยเดี๋ยวโดดติด เอาเอาเรื่องอันติด้วย อืมเสียงเสียงนะครภาษาไทยไม่โดนหรอกได้ยินปะ ได้ยินไหมจะไปชม
เรื่องใครกันแน่วะ
ไม่มีใครตอบก็ต้องไปชมอย่างเดียว เฮ้ยโฟนิติโน่รำลำยับยับลำตึงๆนี่ไงลำตึงๆโดนเหยียบไป นี่งั้นรัวดีตีตีงั้นรัวตีตีเออเฮ้ยแรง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  โอ้ยจู โอ้ยเกือบตาย มันมาแรงอ่ะมันตีเร็ว มันสายยับยับ เนื้อสุยไม่ตายนะ เฮ้ย
หน้าปลอม
มันดาปลอม สาติเข้าไปมับตาย คิดว่าจะทน damage ไหวอย่างนั้นเหรอ ไม่ไหวหรอก อ้าว นี่ไงตายไป ไม่โดนวิจุ๊บตามข้างหลังอึ๊บ ปาดตี อึ๊บเจ้าโอ้โหโอ้ยจู เกือบตาย ถึงกับเก่งเลยเดียวเชียวจุ๋มจุ๋ม อืมครับ นักข้อเสียงไทย ก็โดนแบนเยอะเกินนาคอสอ่ะ เห็นเลือดน้อยอย่าฆ่าปะล่ะอย่าฆ่าปะล่ะ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะฟาเรติโนโดนยิงโดนยิงโดนยิง โดนยิงโดนยิงโป๊กจึ๊บอื้อหือ กลับบ้านก็ได้ หมดติ เออร์โลไปไหนเออร์โล มันชื่ออะไรนะเออร์เลอร์เออร์เล่าเออร์เล่า มันออก damage ล้วนก็ว่าอยู่ทำไมแรงอย่างนี้มันก็บางอะดิใช่ปะ เฮ้ยติดติดเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิ ไปแล้วดูดูกระรวงกระรวงแบบงงๆกระรวงแบบคนข้ามไม่ถึงไปอย่างเดียว
โอ้ย
เข้าอย่างเดียวครับเข้าอย่างเดียว <laughs> ล้วงแบบข้ามไม่ถึง
อืมกี่โมงแล้วอ่ะ
ไปแล้ว ตีแซม มาเกมนี้มันต้องได้ มาเดี๋ยวจะล้วงแบบตึงๆ มันหนาใช่ไหมอีกนิกอะ เฮ้ยมันเอาอีกแล้วเหรอแพนด้าปลอม เคลียร์กลางปั๊บ เฮ้ยใครโดนยิง <laughs> ทำไมมาเกมตามได้วะเนี่ย เกมตามได้ยังไงครับ ว่ามันบังให้เอลสู่กันเต็มเลย เอาเอ้ยแพนด้า อุ้ยยังมี flicker อีกเหรอจะไปรอดได้ยังไง ต้องจุกต้องจุก ชึบ ต้องจุก ต้องจุกต้องจุก
อีฟอร์
ฟอร์เรนมันตายไปแล้วโดนไปแล้ว ใครเจ็บใครเจ็บ เฮ้ยโดนช็อตมีคนตาม ปาดโดน ตายไปหนึ่ง ฮึบ จะรอดยังไง ถามหน่อยว่าจะรอดยังไง ไปแล้ว อ้าวอุ้ยมานาหมดหมดทุกหลอด แพนด้าสู้เขา อีกนิดยังไม่ตาย อีกนิดยังหายใจอยู่ เก่งเก่งไปเรื่อย อีกนิดมันยังหายใจอยู่ นี่แบกขนาดนี้นะไอ้แพนด้าเอาหน่อย เฮ้ยมันฟิกตาม
โอ้ โอ้
<laughs> มันฟิกตามมันฟิกตาม มันเนื้อโอโลมด้วยฝั่งเราตายกันเละเทะเลย ไปดันขวาดีกว่า เสียของด้วย มันมีเกาะกันด้วย เฮ้ยเอื้อแพนด้าอีกแล้ว แล้วใครจะช่วยแบกทอนตาย มีนาครเล่นได้คนเดียวเหรอ ฮัลโหล โอ้โหต้องไปเติมเลือด
โอ๊ย
คิดๆก่อน ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นเย็น
อื้อหือ
เอื้อเรียบร้อย แบกยังไง ตายอย่างนี้ เฮ้ยก็
เห็นซูก้าไปตายอย่างเดียว
เป็นได้ตายอย่างเดียวเลย นี่ไง ไม่เสียดาวนะครับผม